อันนี้เป็นรถตู้ เครื่อง สองพันเจ็ด นะคะ ก่อนยก ลูกค้าบอกว่ามันสั่นแรงใช่ไหม
อ่าสั่นแรงเลยครับ
ลองเดินหน้าถอยหลังหน่อยค่ะพี่
เนี่ยสั่นแรงมากเลยเนี่ย
โอ้ <laughs> เข้าเกียร์ยากอะไรไม่มีเนาะ
ไม่ไม่
มีแต่สั่นอย่างเดียวเนาะ
อ่าสั่นแรงเลยครับ
เปลี่ยนนานเลยอะค่ะ
เป็นประมาณ สองอาทิตย์แล้ว
ได้ปรับฟลายวีลไหม
เขาขอดไปเกียร์เกียร์อยู่นะ
อ๋อ ตอนแรกมันก็ไม่สั่นเพิ่งมาสั่นช่วงหลังเหรอ
แต่ผมเปลี่ยนผมเปลี่ยนเฉพาะหวีแผ่นคลัตช์ไม่ได้เปลี่ยนไง
อ๋อ
ก็แผ่นมันเหลือเยอะอยู่ก็เลยไม่เปลี่ยนไงครับ
คอมมูเตอร์ สองพันเจ็ด นะคะ คอมมูเตอร์เบนซิน ช่างทดสอบความนิ่มหน่อย
มันปั๊มนิ่มของผมเนาะ เนี่ย ปั๊มนิ่มเลย เออ เอา
ปกติรถเดิมของเรามันก็นิ่มอยู่แล้วนะคะ ยิ่งใส่ปั๊มคลัตช์นิ่มมานี่เหมือนเวอร์เหมือนคันเร่งเลยอ่ะ
อ่า อืม
น่าจะนิ่มมากเลย
เออ โอ้ตัวเล่นมัน
หลังยกนะคะ
ยอด
พี่ลองเหยียบคลัตช์แล้วก็เข้าดูทุกเกียร์เลยค่ะพี่ว่าเข้าเกียร์ง่ายไหม
ง่ายครับ อ่า
มีเสียงดังไหมคะ เหยียบแช่ไปเลย ปล่อยค่ะพี่ เหยียบค่ะ ปล่อยค่ะ ไม่มีเสียงดังนะ
เนี่ย
ความนิ่มนี่พอๆกับคันเร่งเลยแม่ <laughs> ลองเดินหน้าถอยหลังหน่อยค่ะ อันนี้จะมีสั่นนิดนึงนะ เพราะว่าเป็นผ้าผสมทองแดงพรีเมียม ทองแดงมันจะเยอะค่ะ
นี่ครับสุดยอดครับ
แต่ว่ามันจับดีวิ่งดี
อ่า
เพราะถ้าใส่ผ้าใยแก้วมันไม่สั่นก็จริงแต่ว่ามันอยู่ได้ไม่นาน ใช้แป๊บเดียวคลัตช์ก็ไหม้คลัตช์ก็ลื่น ก็ดีกว่าเก่า เยอะเลยใช่ไหมคะ เพราะตอนแรกมามันสั่นแรงเนาะ
ครับผม
พี่มาจากแถวไหนคะ
มาจากจังหวัดร้อยเอ็ดครับ
โอเคค่ะพี่ค่ะ
ยอดครับ